อย่าส่งจิตออกนอก คำสอนของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล เตละปัตตัง ยัตถาปริหเรยะ เอวัง สจิตตมนุษรักเข พึงรักษาจิตของตน เหมือนคนประคองบาตรเต็มด้วยน้ำมัน หากชีวิตของคนเหล่านั้นเป็นดังเรือน้อย ล่องลอยในทะเลกว้าง จิตก็คือหางเสือ ที่กำหนดทิศทางของเรือนั้น หลวงปู่ดูลย์ อตุโล เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่า เป็นบิดาแห่งการภาวนาจิต ท่านได้ถ่ายทอดคำสอนเกี่ยวกับจิต อย่างที่ไม่มีใครเทียบได้ สิ่งที่หลวงปู่มักจะย้ำเตือนศิษยานุศิษย์อยู่เสมอๆว่า อย่าส่งจิตออกนอก และคำสอนนี้จะช่วยให้เราเข้าใจว่า เหตุใดจิตจึงเป็นเหมือนดั่งแสงสว่างในความมืดมิด และการที่เราไม่ส่งจิตออกนอกนั้น มีความสำคัญเพียงใด ถ้าคุณอยากมีใจที่สงบ ลองมาฟังคลิปนี้ดูครับ มันจะช่วยให้เราเข้าใจใจของเราเอง และเห็นสิ่งดีๆที่อยู่ในใจของเราได้ง่ายขึ้น เรามารับฟังกันครับ อย่าส่งจิตออกนอก ตามคำสอนของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล ในหมู่ผู้ปฏิบัติธรรม สายพระกรรมฐาน ทั้งพระภิกษุและฆราวาส ต่างก็ให้การยอมรับว่า หลวงปู่ดูลย์ อตุโล นับเป็นพระองค์ที่มีความรู้ ลึกซึ้งในเรื่องของจิตมาก จนกระทั่งได้รับสมญาว่า เป็นบิดาแห่งการภาวนาจิต ประจักษ์พยานแห่งสมญานามดังกล่าว จะเห็นได้จากคำเทศน์คำสอน และความสนใจของหลวงปู่ อยู่ในเรื่องจิตเพียงอย่างเดียว เรื่องอื่นนอกจากนั้น หาได้อยู่ในความสนใจของหลวงปู่ไม่ ด้วยความลึกซึ้งในเรื่องจิต ทำให้หลวงปู่ประกาศหลักธรรม โดยใช้คำว่า จิตคือพุทธะ โดยเน้นสาระเหล่านี้ เช่น พระพุทธเจ้าทั้งปวงและสัตว์โลกทั้งนั้น ไม่ได้เป็นอะไรเลย นอกจากเป็นเพียงจิตหนึ่ง นอกจากจิตหนึ่งนี้แล้ว ไม่มีอะไรตั้งอยู่เลย จิตหนึ่ง ซึ่งปราศจากการตั้งต้นนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น และไม่อาจถูกทำลายได้เลย จิตหนึ่งเท่านั้นที่เป็นพระพุทธะ ดังคำตรัสที่ว่า ผู้ใดเห็นจิต ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต ในการสอนของหลวงปู่ ท่านจะเตือนสติสานุศิษย์เสมอๆว่า อย่าส่งจิตออกนอก หลวงปู่ยังสอนแนวทางปฏิบัติอีกว่า จงทำญาณให้เห็นจิต เมื่อเห็นจิตได้ ก็จะสามารถแยกรูป ถอดด้วยวิชามรรคจิต เพื่อที่จะแยกรูปกับกายให้อยู่คนละส่วน และจะเข้าใจพฤติของจิตได้ในลำดับต่อไป คำสอนเกี่ยวกับเรื่องจิตของหลวงปู่ ที่มีบันทึกไว้ในที่อื่นๆอีกก็มี เช่น หลักธรรมที่แท้จริงก็คือจิต จิตของเราทุกคนนั่นแหละคือหลักธรรมสูงสุดในจิตเรา นอกจากนั้นแล้ว ไม่มีหลักธรรมใดๆเลย จิตนี้แหละคือหลักธรรม ซึ่งนอกไปจากนั้นแล้วก็ไม่ใช่จิต แต่จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิต ขอให้เลิกละการคิดและการอธิบายเสียให้หมดสิ้น เมื่อนั้นเราอาจกล่าวได้ว่า ครองแห่งคำพูดได้ถูกตัดทอนไป พิษของจิตก็ได้ถูกถอนขึ้นจนหมดสิ้น จิตในจิตก็จะเหลือแต่ความบริสุทธิ์ ซึ่งมีอยู่ประจำแล้วทุกคน ด้วยเหตุนี้ การสอนของหลวงปู่จึงไม่เน้นที่การพูด การคิด หรือการเทศนาสั่งสอน แต่ท่านจะเน้นที่การภาวนา และให้ดูลงที่จิตใจของตนเอง อย่าไปดูสิ่งอื่น เช่น อย่าไปสนใจดูสวรรค์ ดูนรก หรือสิ่งอื่นใด แต่ให้ดูที่จิตของตนเอง ให้ดูไปภายในใจตนเอง อย่าส่งจิตออกนอก จึงเป็นคำที่หลวงปู่เตือนลูกศิษย์อยู่เสมอคำสอนของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล ชี้ให้เห็นว่า จิตไม่ใช่แค่ความคิดหรืออารมณ์ แต่คือพลังบริสุทธิ์ ที่เชื่อมโยงเรากับสัจธรรมชีวิต คำว่าอย่าส่งจิตออกนอก เตือนให้เรากลับมามองลึกในตัวทุกครั้งที่ใจวุ่นวาย การไม่ส่งจิตออกนอก หมายถึงการไม่ปล่อยให้ความคิดหรืออารมณ์ครอบงำ แต่เป็นการที่เรารู้เท่าทันจิตของตัวเอง นี่คือกุญแจไปสู่ความสงบในชีวิตของเรา ข้อคิดสำคัญที่เราได้จากคำสอนของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลในคลิปนี้นะครับ อย่างแรก จิตคือศูนย์กลางแห่งชีวิต หลวงปู่ดูลย์ได้สอนว่า จิตหนึ่งเท่านั้นที่เป็นพระพุทธะ การดูแลจิตใจให้สงบและปลอดโปร่ง เป็นหนทางสู่ความสุขและการหลุดพ้น ข้อที่สอง อย่าส่งจิตออกนอก การส่งจิตออกนอก หมายถึงการปล่อยให้ตัวเราไหลไปตามกิเลส หรือความยึดมั่นในสิ่งต่างๆ หากเราหมั่นฝึกสติและรู้เท่าทันจิตอยู่เสมอ เราจะสามารถควบคุมชีวิตได้อย่างแท้จริง การฝึกรักษาสัจจะในจิตคือการไม่หลอกตัวเองด้วยความคิดฟุ้งซ่าน หรืออารมณ์ที่พาให้หลงทาง เมื่อเรารู้เท่าทันจิต จะเกิดหิริโอตตัปปะขึ้นในใจ คือจะมีความละอายและเกรงกลัวต่อการทำผิด ซึ่งถือเป็นธรรมที่ช่วยคุ้มครองโลกและคุ้มครองตนเอง การฝึกแบบนี้ไม่ใช่แค่ช่วยในเรื่องทางธรรม แต่เรายังสามารถจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมได้อย่างแน่นอนครับ